รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนช่วงโดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx
เหมือนขาดสมาชิกเหมือนกันเนาะพอจัสตินไม่อยู่อ่ะ
เออเป็นไงบ้างไม่รู้นะ
<laughs>
<laughs>
เออ
เออ
ก็ดีแล้วล่ะให้ไปผจญภัย กับตัวเองบ้างแต่ก็ไม่ถือว่าผจญภัยหรอกเขาจะได้มีประสบการณ์ไง
อ๋อ
ไม่รู้มันเป็นไงบ้างในบนรถไฟเนี่ย
แต่อย่าลืมนะว่าจัสตินนั่งรถไฟบ่อยมากที่ญี่ปุ่นนะแต่ว่ามานั่งในเมืองไทยนี่ก็ต้องอีก feel หนึ่งอ่ะ
เออ
เออแต่ว่าที่เขานั่งไปก็เป็นด่วนพิเศษนะ
อืม
เออตอนที่ไปส่งอ่ะเออเป็นด่วนพิเศษ แล้วก็
อืม
แต่ว่าที่เขาเท็กซ์มานะเขาบอกว่าตั๋วเต๋อทุกอย่างก็ดูแลตัวเองโอเคอยู่
ดูแลตัวเองโอเคอะไรนี่เป็นพ่อเป็นแม่กับน้องต้องแห่กันไปรับ
กลัวอย่างเดียวแล้วหรือเปล่า หลับ
<laughs> เออใจเย็น
กลัวหลับ
เออมัน
หลับแล้วแบบเลย
รู้ว่าหลับนะ
สถานีอ่ะเออ
อยากให้เขาเห็นวิวสวยๆนะจะได้ประสบการณ์อ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าบริการของที่นี่นะถ้าจำได้ไหมครั้งที่เราเคยไปเนี่ยเขาจะ
โอ้ยหนูชอบมาก
มี เจ้าหน้าที่ บริการต่างๆนี้แบบโอเคเลยอะต้องบอกว่าน่าภูมิใจอะว่าเส้นทางนี้และที่สำคัญ จะบอกว่าตอนนี้เรามีทางรถไฟอีกคู่ขนานหนึ่ง
อืม
วิ่งเส้นเนี้ย กำลังจะมาจากกรุงเทพแล้วก็มาถึงหัวหินเนี่ยเหมือนกันเลย
สนใจอะไร
น่าสนใจตรงที่ว่ามันจะมีการอัปเกรด รถไฟอีกคู่ขนานอีกคู่หนึ่งวิ่งมาอีกเส้นหนึ่งน่ะคู่กันเลยอ่ะ
อ๋อจะมีสอง รถไฟสองขบวนเหรอ
ใช่ใช่สองขบวนแต่ว่ามันไม่ได้ก็คืออันเก่าก็คงจะทิ้งไปในที่สุดอะนะแต่เพื่อที่จะให้รถไฟแบบใหม่และความเร็วในการเดินทางนั้นดีขึ้นเร็วขึ้น
อ๋อ อืม อืมโบกี้เปลี่ยนใหม่เปล่าไม่รู้ตกแต่งอะ
โบกี้เหรอมีอยู่หลายแบบนี่คือถ้ำของหัวหินครับ
ห้า เอ้ ยชอบ กั้นหายใจแล้วอธิษฐาน
เอาถ่าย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 
อืม
ก็หายใจเหรอ
อืม
กายกั้นหายใจป่ะ
จอนชอบพูดเร็วอ่ะเดี๋ยวนี้
ไม่รู้ดิ
จะเไม่รู้
จะเป็นไร
<laughs> นี่
ไม่ เด็กสมัยใหม่คนรุ่นใหม่เขาพูดเร็วสมองไว
จริงเหรอหรือว่าลิ้นรัว
เอ้า เอ้าคนอายุมากขึ้นก็คือมีแต่จะช้าลงช้าลงที่เขาว่ากัน
ดีออกนะด้วยว่า
แต่สมองจอนหลังจากที่จะนั่งสมาธิบ่อยๆเข้าในตอนเนี้ยมันแบบฟุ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 บ จะบอกให้
อืม ยังไงยังไงนะ
อืม
จอห์นก็ไม่ปล่อยให้จัสตินน่ะเดินทางด้วยตัวเองดูสิเราจะต้องแห่กันมารับเขาทั้งบ้านเลยทั้งพ่อแม่น้องอ่ะ
หลายคนนะครับที่ขับรถผ่านจังหวัดเพชรบุรี ไม่ว่าจะไปชะอำหัวหินและลงทางใต้นะครับ คงจะเคยเห็นเจดีย์วัดวังสวยๆ ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่บนยอดเขาสูง แต่อาจจะยังไม่รู้ว่าที่นั่นน่ะคือ พระราชวังฤดูร้อนในสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ที่มีชื่อเรียกว่าพระนครคีรี หรือที่เขาเรียกกันติดปากว่าเขาวังนั่นเอง ซึ่งก็เป็นโบราณสถานเก่าแก่คู่เมืองเพชรบุรี ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงถึง 92 เมตร ใครที่ยังไม่รู้ขอบอกเลยนะครับว่าเขาวังนี้นั้นถือว่าเป็นพระราชวังบนภูเขาแห่งแรกของไทยเลยครับ จุดสำคัญของที่นี่ก็คือ หอชวานเวียงชัย หอนี้นะครับสร้างเป็นทรงกลมสูงคล้ายกับกระโจมไฟ จะมีบันไดเวียนภายในเพื่อขึ้นสู่ด้านบน หลังคารูปโดม มุงด้วยกระจกโค้ง ภายในโคมห้อยไฟ เมื่อจุดไฟในยามกลางคืนก็จะส่องแสงเห็นไปได้ไกลถึงชายทะเลทำให้นักเดินเรือนั้นได้อาศัยแสงจากโคมนี่แหละครับ เป็นประภาคารที่หมายที่จะนำเรือเข้าอ่าวบ้านแหลมได้ โอเค สมาชิกลงไปแล้ว2คนตอนนี้ เหลือไปรับจัสตินอย่างที่บอกไว้ นั่งรถไฟมาคงสนุกน่าดู ใกล้ๆกันเองนะครับ จากที่พักเรา ก็ดีเหมือนกันนะ บางคราวหน้าก็น่าจะไปกันทั้งครอบครัว เอ๊ะจัสตินจะเป็นยังไงนะตอนนี้ สนับสนุนช่วงโดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx
นี่สรุปพ่อพาไปไหนเนี่ยตั้งแต่ลากมาตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
ก็ตื่นเช้าวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวพอแม่มาถึงเนี่ย พ่อว่าจะไปเซอร์ไพรส์หน่อย ไปปากน้ำปราณไปซื้ออาหารทะเล
แต่รู้ใช่ไหมว่าตินไม่ชอบกิน กินซีฟู้ด
ไม่ใช่กลิ่นอย่างเดียวไม่ชอบกินด้วยใช่ไหม
ไม่ชอบกินด้วยไม่ชอบไม่กินไม่ชอบกลิ่นไม่ชอบจับแต่ดูได้เพราะมันน่ารัก
ไม่เป็นไร ไม่ที่ปากน้ำปราณเนี่ยนะจะมีอาหารทะเลสดเยอะมาก
อืม
แล้วก็มีเริ่มมีบ้านลุงอยู่แถวนี้
ขายไม่ออกขาย <laughs> บอกตลาดสดยังไงก็ขายไม่ออกให้ตินหรอกอย่างนี้ไม่ชอบอยู่ดี
เออ
<laughs>
สำหรับผมแล้วเนี่ยเวลาที่แดดออกมาแรงๆซึ่งตอนนี้ไม่มีแดดแล้วนะฮะแต่ว่าเวลาแดดแรงๆเนี่ยผมจะชอบกระจกมองหลังของ ที่มาพร้อมรถอิซูซุคันนี้มากเพราะว่ามันจะมีกระจก และที่สำคัญคือจะมีกล้องนะครับที่อยู่ด้านหน้าที่จะบันทึกภาพเหตุการณ์ที่อยู่ด้านหน้าเราตลอดเวลาแต่ด้วยความที่แสงที่มันจะเข้ามาที่หน้าเนี่ยบางครั้งมันแรงจัดๆแล้วพอเราหันไปมองกระจกหลังเนี่ยมันก็จะต้อง โชคดีที่ว่ากระจกอันนี้เป็นกระจกมองหลังที่แบบว่าปรับแสงนะครับจะคอยตัดแสงที่สว่างเข้ามา แล้วก็การบันทึกภาพที่มีกล้องอยู่กับตัวกระจกมองหลังนี้ด้วยก็จะช่วยทำให้เกิดเขาเรียกว่า สบายใจเวลาที่ขับขี่โดยเฉพาะเวลาไปต่างจังหวัดไกลๆแบบนี้ครับ ก่อนที่จะไปซื้ออาหารทะเลกันนั้นนะครับเก็บกระเพาะกันไว้ก่อนเพราะอยากจะพาจัสตินไปรู้จักกับศูนย์อนุรักษ์ไข่ของปูม้ากันก่อนมาเที่ยวหัวหินคราวนี้เลยได้ถือโอกาสมาเรียนรู้วิธีการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรอย่างยั่งยืนกับธนาคารปูม้ากลุ่มเกษตรกรทำประมงปากน้ำปราณกันครับ นี่ลูกชายผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อมหาสมุทร
ไหน
ครับยินดีได้รู้จักครับ
<laughs> นี่รู้จักครับลุงเจียนะครับ
ครับลุงเจือ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ไหนพ่อบอกจะซื้ออาหารทะเลให้แม่เนี่ย
ที่นี่เนี่ยเขาเป็นธนาคารปูเรื่องเนี่ยตั้งใจว่า
ครับ
อยากจะมาบอกจัสตินว่าชาวประมงแบบเขาเนี่ย
ครับ
ลุงเจือก็จริงๆเป็นชาวประมงมาก่อนใช่ไหมครับ
ครับจะเป็นชาวประมงก่อนครับเมื่อก่อนชาวประมงเยอะครับได้จนจับจนว่าตอนนั้นจับจนปู
เจอ
ที่ล่างนี่หมดจนหากินไม่พอต่อค่าครองชีพครับนี่ก็ทำให้ชาวประมงนี่เดือดร้อน
คือมันเป็นวัฏจักรไง
อืม
แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปูหมด
อ่า
ใช่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องมีธนาคารปูขึ้นมาซึ่งจะสร้างเรื่องของระบบนิเวศใหม่นี่มีเป็นฟาร์มขนาดนี้แล้วขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับได้ครับเชิญครับ
โอ้ นี่ไง
ด้านนี้ที่เป็นปูที่เอามาอนุบาลให้เกิดลูกครับจะเป็นปูที่มีไข่นอกกระดองครับเวลาเราได้ปูไข่นอกกระดองมาเราก็จะเอามาไว้ในบ่อนี้ครับนี่เราไม่สมควรที่จะ
โอ้
นำไปบริโภคครับ
ฮะ
ถ้าเพราะว่าไข่นอกกระดองนี้เขาพร้อมที่จะเกิดลูกแล้วครับ
อาจจะจินจับจะจินจับ
จับได้ครับ
เดี๋ยว <laughs> ชอบ
จะ
นี่จับได้ไม่เป็นไรครับ
จับได้จับได้ได้
ทำไมฮะ
ได้นี่จับแบบนี้
จับไงนะ
เอามือสอดไปครับสอดครับสอดเข้าไปเลยนั่นแหละนั่นแหละครับนี่ไม่ต้องกลัวแล้ว
นี่เหรอครับ อ่าโอเค
ปูดำเอ๊ะ
อ๋อนี่ก็จับง่ายอยู่
ดีดีนี่ไงไข่มันอยู่นี่ ได้ พอเราเลี้ยงไว้ได้เก็บทั้งหมดเราได้ปริมาณมากมากน้อยแค่ไหนอ่ะ
ก็หลังจากพอเราเอาปูไข่นอกดองมาเลี้ยงครับตอนนี้เหลือเพิ่มขึ้น30 ลำและปูม้าก็จับได้ทั้งปี นี่เหตุที่เราเอาปูไข่นอกกระดองมาอนุบาลเพื่อให้เกิดลูกครับนี่ผลของการที่ทำธนาคารปูครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของปูอย่างเดียวนะบางครั้งในวัฏจักรในการทำให้เกิดเรียกว่าโครงสร้างทางชีววิทยานั้นอยู่ตัวคงที่นั้นเราจะต้องดูแล้วว่าอะไรที่ต้องสร้างมาเพื่อทดแทนกลับคืนบ้างนี่คือเป็นที่มาหนึ่งส่วนของโครงการ
อืม
Sounds of Earth หรือ SOE ของเรานะครับไม่ได้มีแค่เรื่องของสุนทรีทางด้านสุนทรีอนุรักษ์
ครับ
อย่างบทเพลงที่เราทำอยู่แต่ว่ายังต้องรวมไปถึงความเข้าใจว่า เราสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะรักษาสมดุลทางธรรมชาติระหว่างมนุษย์
ครับ
กับธรรมชาตินะครับและสิ่งแวดล้อม
มันเป็นธนาคารของธรรมชาติ
ครับ
เราไปดูปูขนาดเล็กที่ว่า10 เซนกันหน่อยไหม
ขนาดเล็กมีนี่เดี๋ยวผมจะให้ปล่อยครับเนี่ย
อ๋อจะให้ปล่อยด้วย
อ๋อจะให้ปล่อยด้วย
ครับ
นะต้องจับยังไงนะอ่ะ
เนี่ยนะ
อืมจับกล้ามไว้
นี่จะกด จับไว้เล่นนิดนิ้ว
กล้ามไว้
จับก้ามปูไว้
หัว ครับนิ้วสองนิ้วนี่กดก้ามปูไว้
กดก้ามปูไว้
อืม
แล้วนิ้วนี้ก็กดด้านจับปิ้งนี้ไว้
อืม
อ่าฮะ
บังคับนี่เราก็ตัดตรงนี้ตรงกลางนี่ ปึ๊บ
ชึบ
เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปูกัน
ครับ
ถูกไหมครับผมเดี๋ยวขึ้นเรือไปออกไปอีกงานไกลขนาดครับสักกี่ชั่วโมงครับ
ไม่ครับตรงนี้ก็ได้ครับ
เอาเลย โอเค
ได้ครับ
ไป
ไป
อยู่ตรงนี้ มีไหม
จับ นั่นแหละจับไม่ปล่อยอย่างเดียวไม่เป็นไร
โอเคตัดข้างหลังก่อนนะ
ใช่
ครับ
มีดอีกด้านหนึ่งระวังอึ๊บขึ้น
งัดขึ้นนั่นแหละ
ไม่ชอบปู ร้องเป็นแต่เพลง
นั่นแหละได้ครับ
แล้วยังไงต่อโยนได้เลยป่ะ
ทีนี้ก็ปล่อยได้เลยครับ
โอเค
ปล่อยได้เลยนั่นแหละ
เฮ้ยปุ๊บโอ้โห
น่าไปแล้ว
ปูบินปูบินเอ๊ะผมเริ่มจับปูคล่องแล้วผมชอบมากเลยลุงผมต้องบอกว่า วันนี้ ช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยสำหรับจัสตินผมแล้วก็หลายๆคนคือหากว่าเราฟังโลกใบนี้ฟังความต้องการของโลกใบนี้ฟังว่าโลกใบนี้นั้นมีจุดใดบ้างที่เรากำลังล่วงล้ำเกินไป กับการกระทำของเราเองเราก็จะต้องกลับมาทำให้มันเกิดความ
Balance
balance ขอบคุณมากนะ
ครับ
โอเคครบยัง
ครับครบเลย
ไปเดินกลับ
ไป เราไปกินปูกันดีกว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่พูดเล่น
<laughs>
เชิญลุงก่อนเลยผม balance ให้
ครับได้เลย
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม เขาเรียกว่าการอยู่ด้วยความสมดุลระหว่างมนุษย์กับโลกใบนี้และ สรรพสิ่งสัตว์ทั้งหลาย แค่นั้นเองอย่าล่วงล้ำอย่าล่วงเกินอย่ามากจนเกินไป รู้จักการคืนด้วยครับ โอ้ตะกี้เราเพิ่งไปปล่อยปลูมาแต่ตอนนี้เราจะมากินปลูแล้ว
วู้
อ๋อนี่อะไรครับเนี่ย
คุณจอน
ชิมชิม
ผมไม่กินซีฟู้ดพ่อไปเลยฮะ
หยิบไปหมดเลยนะ ดูนี่
เหมือนดอกไม้เลย
ดอกไม้ปู แน่น นุ่ม อร่อย นี่ยังไม่ได้จิ้มเลยนะ เดี๋ยวรอทานได้เลยนุช กินมาปู
ไม่ค่ะ กินทุกวันเบื่อแล้ว
อร่อยจริงๆนะ สนับสนุนช่วงโดย Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx Lighthouse Family ของเราวันนี้นะครับ ผมอยากจะแนะนำเพื่อนของ Lighthouse Family ก็ต้องเป็นเพื่อนของทุกๆคนด้วยครับ คุณพิพัฒน์ครับ General Manager
สวัสดีครับ
ดุสิตธานีที่หัวหินนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้บรรยากาศเช้าๆ แบบนี้เราพามาดูที่เขาเรียกว่าดูฟาร์ม
ครับ
ของทางดุสิตนะครับ
ครับสถานที่นี้เนี่ยเมื่อก่อนต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าเป็นคอกม้าเก่าพี่จอน
อืมใช่คอกม้าอยู่นู่น
นะฮะใช่คอกม้าที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ยเพราะฉะนั้นสถานที่นี้เนี่ยในช่วงแรกๆค่อนข้างที่จะรกร้าง เราก็มองว่าเอ๊ะแล้วเราจะใช้ประโยชน์กับสถานที่แห่งนี้ยังไง ฟาร์มนี้เราตั้งชื่อกันเองนะฮะเรียกว่าดุสิตออร์แกนิกฟาร์มนะครับเราก็เริ่มกันเลยนะฮะใน production แรกนะครับว่าเราจะปลูกผักสลัด แล้วก็เอาผลิตผลหรือผักสลัดเนี่ยเข้าสู่ staff canteen ของเรา หรือห้องอาหารพนักงานของเรา ให้พนักงานทุกคนเนี่ยได้ทานสลัดและเป็นสลัดที่ปลอดสารพิษ เราก็เลย หยุดคิดต่อไม่ได้ ตัว production นี้หรือผลิตผลเนี่ยเราน่าจะแชร์แล้วก็ให้กับแขกที่มาพักกับเราด้วย หรือที่เราเรียกกันชอบเรียกกันว่า bring farm to the table เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าคนสมัยนี้เนี่ยค่อนข้างใส่ใจในเรื่องของการกิน หรือที่เราเรียกกันว่าคุณภาพของชีวิตนะครับในเรื่องของสลัดนะครับ fresh organic นะฮะที่เราสามารถที่จะเสิร์ฟแขกของเราได้ด้วย แล้วก็ไอตัว pesto sauce นะครับซึ่งค่อนข้างเป็นที่นิยมนะตอนนี้นะฮะที่เราทำกับพาสต้าคลุกกับพาสต้าได้ หรือว่าทานกับขนมปังนะฮะ แล้วก็อะไรที่มัน ค่อนข้าง basic สำหรับคนไทยเราเนี่ยนะฮะก็คือกะเพรานะฮะกะเพราสดๆที่เกิดจากที่นี่ หรือแม้กระทั่งพริกนะฮะเพื่อเอาไปปรุงแต่งไม่ใช่แค่ว่ารสชาติของอาหาร แต่คุณภาพของอาหารที่สำคัญคือปลอดสารพิษครับ
ได้รับความรู้สึกนั้นเลยอ่ะแล้วก็เราต้องบอกว่าการที่ผมมาอยู่ที่นี่จริง ๆ แล้วเนี่ยผมกับคุณพิพัฒน์โดยเฉพาะกับทางดุสิตInternational นะครับเราคือ SOE Sounds of Earth Project ที่เรา initiate เรื่องของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม เรามาเจอและมาปะกับทางดุสิตแล้วพบคอนเซปต์หนึ่งคอนเซปต์ที่มาจากเรื่องของความมีคุณภาพของทางโรงแรมดุสิตนั่นก็คืออย่างเห็นได้ชัดก็คืออย่างเช่นอาหารและการกินและ wellness ของคนที่นี่ เราก็เลยมารวมกันและทำว่า listen to the earth in silence ไปด้วยกันนะครับ ซึ่ง มันเป็นความรู้สึกและจะต้องมาอยู่ที่นี่ถึงจะสัมผัสได้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้
นี่สกายรู้ใช่ไหมสกายเป็นคนบ้าพลัง
รู้ดิ
รู้ใช่ไหมวันนี้พี่ เสียงเข้า <laughs> อ่ะก็ พี่เลยพี่พามาที่ทะเล เพื่อปล่อยสกายเหมือนอะไรเหมือนพามิดไนท์ไปเที่ยวแล้วก็ปล่อยวิวให้สนุกเลย โอเคไหม
โอเค
แล้วสกายอยากทำอะไรถ้ามาทะเลแบบเนี้ย
ก็เล่นกีฬา
เล่นกีฬา
ไม่กีฬาอะไรสนุกสนุกแค่แบบเนี้ย
แต่นี่เหรอแต่นี่เป็นแนวพี่นะ
เหมือน
อันนี้เป็น standing up paddleboard แนว SUP เป็นแบบว่าพายไปดูวิวไปชมลม
โอเคขอ
นี่สกายชอบเหรอ
เดี๋ยวขอจะที
เจ็ตสกีใช่ไหมก็น่าใช่ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องให้ครูมาสอนก่อนนะครับ เพราะผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวไปดีกว่า ไป สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เนี่ย อ๋ออันนี้ไม่ยากครับ
เน้นเรื่อง balance ใช่ไหม
ใช่ครับในเรื่อง balance ในการทรงตัวครับผม
โอเคงั้นมา ไปเรียนรู้ดีกว่าสกาย
ครับ วิธีการที่เราจะขึ้นบนบอร์ดนะครับ ทีนี้จุดยืนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะยืนหลังตรง handle นิดนึง
ครับ
วิธีการขึ้นเราก็จะเอาบอร์ดลงน้ำก่อนสักประมาณไม่ให้ฟินเนี่ยปักพื้นทรายนะครับ
ครับ
เอาพาย turn บนบอร์ดแล้วก็ขึ้นด้วยหัวเข่า เพราะเราจะโดดขึ้นเลยไม่ได้จะเสียการทรงตัวนะครับ
ฟังอยู่ไหมเนี่ย
หลังจากที่ขึ้นยืนแล้วถ้าเรายังยืนไม่ได้ แนะนำให้เราคุกเข่านะครับ
ครับลองทำดูดีกว่า
ครับผม
โอเค งั้นพี่ขอนี่นะการงานสีน้ำเงินนี่นะสกาย
ไม่ก็จะอยู่ยังไง
ไม่พี่ขอน้ำเงิน
ไม่
ไม่เป่ายิฉุบอ่ะเป่ายิงพี่โตกว่าโอเค
โอเคครับ
<laughs> เป่ายิงฉุบไอ้ยา ไอ้ยาไม่อยากได้สีแดงเลย
ทฤษฎีนั่นแล้วต้องปฏิบัติแล้ว
โอเคได้
เว้ย
อย่าเพิ่งมาใกล้พี่สกาย
พยายามไปอยู่ไหน
ว่ามัน ข้างหลังมันนิดนึงนะครับ จุ่มแค่มิดใบพายพอนะครับ ปึ๊บ
อ่ะสกายเป็นไงมั่ง slow life แบบพี่ไม่ใช่ active เหมือนพ่อแล้ว
ก็ดีนะมันก็
สบายสบายใช่ใช่ชิล
ชิวๆนะ
That's my middle name. That's my middle name. ชิลอะ
ดู ใหญ่ขึ้นใหญ่
โอเคได้ครับโอ้เหมือนละครเลยไปกันเร็วผู้พายพายผู้ ไปทางขวามือ
ผม ประทับใจตอนที่ไปแบบ นั่งเจ็ตสกีนั่ง banana boat นั่ง surfboard แล้วก็ มีอีกเยอะ แต่ว่าที่สกายชอบที่สุดก็คือ banana boat ตอนที่มันทำเร็วมันสนุกตอนสุดท้ายอ่ะตอนสุดท้ายจะแบบ มันจะแบบปุ้มแต่แบบยิงแล้วก็แบบตก
เคยได้ยินเพลงบุญคุณปูดำไหม
ยังไม่เคยได้ฟังเพราะว่าเพราะแต่ปูม้าครับปูดำไม่เคยเห็น
แต่ก่อนการละครั้งนั้นยังมีปูดำ
เอ๊ะ
เออ ใช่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 